First blood.
เห็นปะ อันเปอร์เซ็นต์ มีอยู่คนเดียวไม่มีรอยเท้า
เก็บปืนก่อนกูได้ไงวะ
ตัวแบงล่าง
เลยเพราะไม่มีปืน ปืนเลย
เขาโหนขึ้นมานะผมมีโหนขึ้นมานะ
Cover me. Reloading.
แล้วพี่อยู่ฝั่งพี่บอย เขาลงมาแล้ว
Dog tag.
Engaging the enemies.
หมดหมดหมด
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
หมดเลยหมดเลย
ไม่ใช่ของเราหรอก
อยู่ข้างบนขึ้นสลิงไปแล้ว ขึ้นสลิงไปแล้วขึ้นสลิงไปแล้ว
เก่งยังวะ
สาหัสแล้วสาหัสแล้วเล่นเล่นเล่นหายตัว
แตกแล้ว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 
ถึงก่อนพี่
เขาถึงก่อนนะดิ
โอ้ยปืนไม่มี
Engaging the enemies.
Enemy down. Enemy eliminated.
พี่ขึ้นข้างบนเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเขาก่อนปล่อยเขาก่อน ปล่อยแล้ว
Engaging the enemy.
ตายคนหนึ่งใช่ไหม
Enemy down. Enemy eliminated.
เพื่อนไม่พี่มีไหม
เหลืออีกตัวหนึ่ง
Oh yeah.
อ่ะแล้วอ๋อพี่ลืมเปลี่ยนคลาสมากลายเป็นนินจาเฉย
เฮ้ยอยู่นี่
ใช่เปล่านั่นบอทหรือเปล่าใช่เปล่านั่นบอทหรือเปล่า หมด
คนคนใช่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 เขาทำตัวบอด
อยู่ข้างบนสุดอะอยู่ข้างบนสุดอะ
หมด แล้วหมดแล้ว
Friendly K nine unit incoming.
มีฮอมามีฮอมา โดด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 
แตก
ถอยแล้ว
โคไบอยู่นี่ โคไบอยู่
Engaging the enemies.
ที่ตรงพี่นี่ตรงฮอ เนี่ย
Enemy down.
ขับอยู่ขับอยู่ด้านล่างระวังหน้าพี่ก๊อฟเลยระวังลูกซอง
Engaging the enemies. Enemy down. Enemy eliminated.
ตัวหนึ่งครับ
กี่ตัว
สองตัวสองตัวสองตัว
Engaging the enemies.
ล้มตัวหนึ่ง
Enemy down.
ใช้ปืนลูกขึ้นไปแล้วพี่บอย
อ่านี่ นี่
The revived flight will arrive in one
นี่
แล้วพี่ลงหอมาแล้ว
minute.
Is coming.
โดนพี่โดนโดน
มันอยู่บนอยู่บน
แล้วลงหอแล้ว
บนอยู่บน
Engage. Enemy.
Airdrop.
Enemy down.
Chip terminal is almost ready.
Enemy eliminated.
แค่นั้น ช่วยยิง
Enemy.
The last revived flight will arrive.
ลงได้ลง
Enemy eliminated.
ระวังระวังยังมีไม่
มีคนชิด
คอยสเกลด้านหน้าไว้
ขึ้นมาขึ้นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ล้มล้มล้ม
Enemy down.
เขาชุบได้นะพี่เขาชุบได้นะ
สเกลไปไกลอะ
มีแม็กส้มนะ นู่น
ไม่มาใช่ไหมใช่จริงๆด้วยฝั่งนั้นด้วยละฮะแยะละทุย
นู่น
ละแฮกอะ
แตก
Enemy down.
วิ่งไปทางนู้นแล้ววิ่งไปทางนู้นแล้ว
I'm hurt.
Air.
โอ้ย
Get some rest, soldier.
ข้างบนด้วยมีข้างบนด้วย ข้างบนด้วย หลังพี่ ขำน้อยโดน น้อยโดน
Engaging the enemies.
บาย
ตาหวาน
ใช้คำว่าจะเอ๋ใช้คำว่าจะเอ๋นะต้องผมไปดึงพี่จะแตก
บาย
Engaging.
ตรงนี้เห็นไหม สองตัว
จิบหายตรงนี้คน
Watch out.
ระยะมันสามร้อยอ่ะที่มองไม่เห็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
ของพี่ก๊อฟว่าคนอีก
Get some rest, soldier.
Engaging.
พี่เต็มเต็มที่นะพี่ตรงตรง มันมากูตายแน่นอนเลยกู
ไม่เห็นตัวไม่เห็นตัว
Get some rest, soldier.
ก๊อฟช่วยยิงหมาหน่อยพี่
แม่นไปตัวนั้นอะ
พยาบาล
ไอตัวชุดชุดขาวนั่นอะแม่นไป
The safe zone is collapsing.
สาหัสอยู่
เข้ามาแล้ว แอบ
Get some rest.
สวยตายวง
อ้าว ตายวง